ถ้าพูดถึงโคโนฮะงาคุเระเนี่ย หลายคนคงนึกถึงฮาชิรามะเซนจู ที่เป็นเหมือนหัวใจของหมู่บ้านใช่ไหมครับ แต่จริงๆแล้วมันมีอีกคนหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันเลย นั่นก็คือน้องชายของเขาโทบิรามะ ผู้ที่เป็นทั้งสมองและกระดูกสันหลัง ที่วางระบบทุกอย่างให้หมู่บ้านนี้อยู่มาได้จนถึงทุกวันนี้ ในการเจาะลึกครั้งนี้ เราจะมาสำรวจมรดกที่ซับซ้อนของชายคนนี้ ผู้ที่เป็นเหมือนสถาปนิกตัวจริงของโคโนฮะกันครับ ประโยคนี้แหละครับ คือตัวตนของโทบิรามะเลย เขาไม่ใช่คนเพ้อฝัน แต่เป็นนักปฏิบัติที่มองโลกตามความเป็นจริงสุดๆ ปรัชญานี้เองที่ผลักดันให้เขาสร้างระบบต่างๆ ขึ้นมาเต็มไปหมด เพราะเขารู้ดีว่าสันติภาพที่มันเกิดจากความรู้สึกดีๆ หรือความไว้ใจกันอย่างเดียวเนี่ย มันเปราะบางมาก พร้อมจะพังลงมาเมื่อไหร่ก็ได้ แต่ก็นั่นแหละครับ การกระทำของเขามันเป็นเหมือนดาบสองคม นี่คือคำถามสำคัญที่เป็นแกนกลางของเรื่องราวโทบิรามะเลย เพราะในขณะที่เขาวางรากฐานที่แข็งแรงมากๆ ให้กับหมู่บ้าน การตัดสินใจบางอย่างของเขาก็เหมือนกับการหว่านเมล็ดพันธุ์แห่งความแตกแยก ที่มันหยั่งรากลึกแล้วก็ส่งผลกระทบไปอีกหลายรุ่นเลยทีเดียว เอาล่ะครับ เพื่อที่จะเข้าใจความคิดของโทบิรามะเนี่ย เราต้องย้อนกลับไปที่จุดเริ่มต้นของทุกอย่างกันก่อน นั่นก็คือยุคสงครามที่มันโหดร้ายมากๆ ซึ่งเป็นเหมือนเบ้าหลอมตัวตนและทัศนคติของเขาอย่างแท้จริงเลย ลองนึกภาพตามนะครับ โลกที่เสียงกรีดร้องมันดังกว่าเสียงหัวเราะ สนามเด็กเล่นก็คือสนามรบ และเพื่อนเล่นก็อาจจะเป็นศัตรูที่เราต้องฆ่าในวันพรุ่งนี้ การที่ต้องโตมาในสภาพแวดล้อมที่ความตายมันเป็นเรื่องปกติแบบนี้แหละครับ ที่ทำให้โทบิรามะกับพี่ชายของเขา ตั้งใจว่าจะต้องสร้างโลกใบใหม่ที่มันต่างออกไปให้ได้ ทุกความสูญเสียที่เราเห็นบนสไลด์นี้ มันไม่ใช่แค่โศกนาฏกรรมส่วนตัวนะครับ แต่มันคือสิ่งที่หล่อหลอมมุมมองของโทบิรามะเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง มันทำให้เขาหวาดระแวงกับอารมณ์ที่มันรุนแรงเกินไป ซึ่งเขามองว่านี่แหละคือต้นตอของความเกลียดชังที่ไม่รู้จบ และนี่อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของความไม่ไว้ใจ ที่เขาเรียกว่าคำสาปแห่งความเกลียดชังของตระกูลอุจิวะในเวลาต่อมาด้วย เหตุการณ์นี้มันโชว์ให้เห็นความแตกต่างของสองพี่น้องได้แบบชัดเจนที่สุดเลย ถ้าฮาชิรามะคือคนที่พร้อมจะยื่นมือไปหาศัตรูเพื่อสร้างสันติภาพ โทบิรามะก็คือคนที่พร้อมจะชักดาบออกมาเพื่อปกป้องสิ่งที่สร้างขึ้นมา เขาเชื่อว่าบางครั้งการตัดสินใจที่เด็ดขาดและดูเหมือนไร้ความปราณีเนี่ยคือหนทางเดียวที่จะรับประกันอนาคตที่มั่นคงได้ครับ และเมื่อสงครามสิ้นสุดลง บทบาทของโทบิรามะก็เปลี่ยนไปเลยครับ จากนักรบที่สู้รบมาตลอดชีวิต กลายมาเป็นสถาปนิกที่ต้องวางโครงสร้างการปกครอง ให้กับบ้านหลังใหม่ที่ชื่อว่าโคโนฮะ ต้องบอกเลยว่าไอเดียหมู่บ้านนินจาในตอนนั้นเนี่ยมันเป็นการปฏิวัติของจริงเลยนะครับ มันเปลี่ยนโลกที่แต่ละตระกูลเอาแต่สู้กันเองมาตลอด ให้กลายเป็นระบบพันธมิตรที่อยู่ร่วมกันภายใต้เป้าหมายเดียวกัน นี่คือการเปลี่ยนแปลงที่ไม่เคยมีใครทำมาก่อน แล้วมันก็ได้เปลี่ยนโฉมหน้าของโลกนินจาไปตลอดกาลเลย คือภาพสะท้อนที่สมบูรณ์แบบของความสัมพันธ์ระหว่างสองพี่น้องเลยครับ ถ้าฮาชิรามะเป็นคนวางวิสัยทัศน์ วางอุดมการณ์โทบิรามะก็คือคนที่ทำให้อุดมการณ์นั้นมันเกิดขึ้นได้จริง เขาเป็นคนที่คอยดึงพี่ชายกลับมาสู่โลกแห่งความเป็นจริงอยู่เสมอ เพื่อให้แน่ใจว่ารากฐานของหมู่บ้านจะถูกสร้างขึ้นจากหลักการและเหตุผล ไม่ใช่แค่ความฝันลมๆแล้งๆ นี่แหละครับคือหัวใจในการทำงานของเขาเลย สันติภาพที่ยั่งยืนมันต้องมีระบบมารองรับ เขาเลยเป็นคนริเริ่มสร้างสถาบันสำคัญสำคัญขึ้นมาเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนนินจาเพื่อสร้างคนเก่งๆรุ่นใหม่ หน่วยลับอันบุที่คอยทำงานสกปรกในเงามืดเพื่อปกป้องหมู่บ้าน หรือแม้แต่การสอบจูนินเพื่อคัดเลือกคนที่มีความสามารถ ทุกอย่างล้วนเป็นผลงานของเขา ที่ถูกออกแบบมาเพื่อให้หมู่บ้านเดินต่อไปได้อย่างมั่นคงครับ เอาละครับ ทีนี้เรามาถึงประเด็นที่น่าจะซับซ้อนและเป็นที่ถกเถียงกันมากที่สุดแล้วในมรดกของโทบิรามะ นั่นก็คือนโยบายที่เขามีต่อตระกูลอุจิวะ ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของรอยร้าวที่ส่งผลกระทบอย่างมหาศาลเลย การตัดสินใจครั้งสำคัญของเขาก็คือ การตั้งกองกำลังตำรวจทหารของโคโนฮะขึ้นมา แล้วก็มอบหมายให้ตระกูลอุจิวะเป็นผู้ดูแลรับผิดชอบทั้งหมด ซึ่ง การกระทำนี้มันตีความได้หลายหลายแง่มุมอย่างไม่น่าเชื่อเลยนะครับ การมอบหมายหน้าที่นี้ให้กับตระกูลอุจิวะเนี่ยมันเลยเกิดคำถามสำคัญขึ้นมาว่า ตกลงแล้ว นี่คือการแสดงความไว้วางใจและมอบอำนาจ ให้ดูแลความสงบเรียบร้อยของหมู่บ้านจริง ๆ หรือว่าเป็นแผนการอันแยบยลที่จะจำกัดบทบาท และก็ควบคุมตระกูลที่เขาไม่ไว้ใจกันแน่ โทบิรามะอาจจะมองว่านี่คือการให้เกียรติและใช้ความสามารถของอุจิวะให้เป็นประโยชน์ แต่ทางฝั่งอุจิวะกลับรู้สึกว่านี่คือการผลักไสพวกเขาให้อยู่ชายขอบ และกีดกันออกจากการมีส่วนร่วมในการตัดสินใจที่สำคัญสำคัญของหมู่บ้าน ความแตกต่างในมุมมองนี้เองครับที่ค่อยๆ สร้างรอยร้าวที่มองไม่เห็น และนำไปสู่โศกนาฏกรรมในที่สุด แต่ก็ต้องพูดให้แฟร์กับโทบิรามะด้วยนะครับว่าเขาไม่ได้เกลียดอุจิวะทุกคนแบบเหมารวม ความไม่ไว้ใจของเขาเนี่ยมันมุ่งเป้าไปที่สิ่งที่เขาเรียกว่าคำสาปแห่งความเกลียดชัง ซึ่งก็คือแนวคิดที่ว่า พอคนในตระกูลอุจิวะสูญเสียความรักที่ยิ่งใหญ่ไป มันจะเปลี่ยนเป็นความเกลียดชังที่รุนแรงยิ่งกว่า เขาพร้อมที่จะยอมรับและร่วมมือกับอุจิวะที่สามารถก้าวข้ามอารมณ์นั้น และยึดมั่นในเจตนารมณ์แห่งไฟได้ อย่างเช่น คางามิอุจิวะที่เป็นลูกทีมคนสนิทของเขาเอง พอมาดูภาพรวมทั้งหมดแล้วเนี่ย มรดกของโทบิรามะมันเลยทั้งยิ่งใหญ่และเต็มไปด้วยรอยด่างพร้อย เขาคือผู้สร้างระบบที่โลกนินจาใช้เป็นแม่แบบเลย แต่ระบบนั้นมันก็มีข้อบกพร่องซ่อนอยู่ ทีนี้เรามาดูผลงานที่เป็นรูปธรรมอื่น ๆ ของเขากันบ้างครับ นอกจากสถาบันต่างๆ แล้ว โทบิรามะยังเป็นคนคิดค้นคาถาที่ทรงพลังและเปลี่ยนแปลงโลกนินจาไปตลอดกาลเลย ไม่ว่าจะเป็นคาถาแยกเงาพันร่างที่ต่อมากลายเป็นท่าไม้ตายของนารูโตะ หรือคาถาสัมปรายภพคืนชีพที่อันตรายสุดๆ ถึงขนาดที่ว่าสามารถพลิกเกมในสนามรบ แล้วก็กลายเป็นชนวนของสงครามโลกนินจาครั้งที่ สี่ ได้เลยทีเดียว ในฐานะนินจาโทบิรามะก็เก่งแบบสุดๆ ไม่แพ้ใครเลยครับ เขามีชื่อเสียงในเรื่องความเร็วที่หาตัวจับยากมาก ว่ากันว่าความเร็วของเขาเป็นรองแค่โฮคาเงะรุ่นที่ สี่ ที่ใช้วิชาเทพอัศนีเหินที่ตัวเขาเองเป็นคนคิดค้นขึ้นมา ซึ่งมันก็แสดงให้เห็นถึงความเป็นอัจฉริยะของเขาได้เป็นอย่างดีเลย ศัตรูระดับตำนานที่โทบิรามะต้องเผชิญหน้าพร้อมกันในเหตุการณ์ที่เกือบจะเอาชีวิตเขาไม่รอด นั่นก็คือสองพี่น้องคินคาคุกับกินคาคุ ผู้ครอบครองสมบัติของเซียนหกวิถี การที่เขารอดชีวิตมาจากการต่อสู้ครั้งนั้นได้ ก็เป็นเครื่องพิสูจน์ความแข็งแกร่งที่น่าทึ่งของเขาแล้วล่ะครับ และนี่ก็คือฉากสุดท้ายในชีวิตของเขาครับ การกระทำนี้มันสรุปตัวตนของโทบิรามะได้สมบูรณ์แบบที่สุด เขาคือผู้นำที่ยึดมั่นในเจตจำนงแห่งไฟอย่างแท้จริง เชื่อมั่นในการส่งต่อหน้าที่ให้กับคนรุ่นหลัง และพร้อมที่จะสละชีวิตของตัวเองเพื่อปกป้องอนาคตของหมู่บ้านที่เขาสร้างมากับมือ สุดท้ายแล้วโทบิรามะเซนจูก็เป็นตัวละครที่ซับซ้อนและตัดสินได้ไม่ง่ายเลยจริง ๆ เขาคือวีรบุรุษผู้สร้างชาติ และวางรากฐานให้กับโคโนฮะ แต่ในขณะเดียวกัน เขาก็คือผู้ที่สร้างรอยร้าวที่นำไปสู่โศกนาฏกรรม เรื่องราวของเขาจึงทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้เราได้คิดกันต่อว่า ระบบที่สร้างจากหลักการและเหตุผลที่แข็งแกร่งมากๆเนี่ย จะสามารถนำมาซึ่งสันติภาพที่แท้จริงได้หรือไม่ หรือมันเป็นแค่การสร้างปัญหาใหม่ขึ้นมาโดยไม่รู้ตัวกันแน่